เฮ็ดได้ครับลูกพยายามเฮ็ดให้ได้ครับ ผมพลทหารนิพงศ์สุสงครามมาจากหนองบัวลำภูครับ
บ้านหยัง
บ้านโคกเจริญครับ
ขอจนตำบล
ตำบลนิคมพัฒนาครับ
บ่อ๋อเป็นหยังคือเป็นทหารเจ้าบนบ่
บัวครับ
อันนี้เฮาสิต่อยอดการเป็นทหารยังไง
เรียนตอนนักเรียนนายสิบให้ได้ครับ
ตอนจบมได้มา
จบม.6 ครับ
ม.6เลย
ครับ
สิสอบให้10
แม่นครับ
ความฝันไปเนี่ย
ความฝันผมครับ
อยากเป็นเองเลย
อยากเป็นเองครับ
พ่อแม่ส่งเสริมปะ
พ่อแม่ส่งเสริมครับสนับสนุนเต็มที่ครับ
คิดว่าเสียแต่บ่บอกอีพ่ออีแม่ด้วย
เฮ็ดได้ครับ
มีสมมติแม่ดวงคลิปอยู่สิบอกระหว่างไหน
บอกว่าเฮ็ดได้ครับลูกพยายามเฮ็ดให้ได้ครับ
ไม่ยังคือคำว่าเฮ็ดที่ใดอะไรที่แบบว่าจะทำให้ได้คืออะไรคือหลักประกัน
คือคนข้างหลังครับพ่อแม่ครับอยากให้เพื่อนภูมิใจครับ ครับ
อยากให้เล่าเฮ็ดเห็นให้อยากเห็นชุดเครื่องแบบเท่ๆ
แม่น
พอแม่เห็นแล้วภูมิใจเอาไปกราบแล้วมันบ่
แม่นครับ
อ่ะขอให้ได้นะครับ น้องชายจากหนองบัวหนึ่งคนครับ ขอให้ทุกคนส่งกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ จากบ้านอย่างนี้ก่อนบ้านอย่างนี้ก่อน
บ้านโคกเจริญครับ
โคกเจริญตำบล
นิคมพัฒนาครับ
คนหนองบัวลำพูคนเขาแต่หล่อทุกคนครับ ขอให้ได้นะครับ พี่อาจจะครับ น้องสู้นะ
ครับ
ได้อยู่แล้ว